ในวันนี้เนี่ยจะมาจัดทีมเล่นๆกายแท้แมนยุทธถังเฉินนะครับในการลงตีกระดูกนะเพราะว่าสายควบคุมกันในจัดจ้าน damage อาวุธระยะสั้นเนี่ยดีมากๆจานได้มาหนึ่งไฟลุงนะครับอาจจะไม่ได้ปลดล็อก option อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแต่ก็จะพยายามทำมาให้ทุกคนดูนะครับไปเจอกันเลย Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุดเติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description สวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เนี่ยก็จะมาพบกับกายแท้เวียนยุทธถังเฉินนะครับก็เป็นหนึ่งในกายแท้ที่ ไม่ค่อยมีคนที่จะหากันเยอะแต่ว่ามีคนบางคนก็จะเล่นกันไปแบบดวงดีเปิดได้นะครับบางคนก็ปั้นสีไฟลุงสุดเลยก็มีโดยกายแท้วิญญาณยุทธถังเฉินเนี่ยอย่างที่จารได้เกริ่นๆไปเลยว่ามัน สร้าง damage ระยะสั้นได้ดีมากๆนะครับคนจะเลือกใช้ในการตีสายควบคุมในการตีกระดูกส่วนสายค้อนเนี่ยมันถ้าระยะยาวเนี่ยเสือมันทำ damage ได้ดีกว่าถ้าในความสามารถที่เท่าเทียมกันนะครับโดยกายแท้นี้นะครับก็ง่ายๆครับสะสม stack ตาอาชูราในการตีกระดูกครบหก stack นะครับก็สามารถเปิดกายแท้ได้เลยโดยกายแท้นี้เนี่ยหลังจากเปิดแล้วเนี่ยสามารถขยายระยะเวลากายแท้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะอยู่กับเราได้ตลอดและแถมกายแท้นี้ยังช่วยให้เราสามารถ เพิ่มนะครับ stack สูงสุด ในการเปิดใช้เวลาสับของกายแท้เพิ่มไปได้ด้วยนะครับเป็นสิบสอง stack สูงสุดที่สิบสี่ stack เลยสี่ไฟลุงนะครับ พอเรา สะสมครบแล้วเนี่ยค่อยไประเบิด stack ด้วยทักษะวิญญาณที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ช่วยให้กายแท้เนี่ยสร้าง damage ได้สูงขึ้นแล้วก็ออร่าแห่งกายแท้นะครับหรือว่ารัศมีร่างกายแท้เนี่ยขณะเปิดกายแท้อยู่นะครับก็จะช่วยเสริม damage ขึ้นไปเล็กๆน้อยๆนะครับ ในทีมของจานเนี่ยถังเฉินจะเล่นแหวนสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับออฟคิเรตนะครับนี่ อันนี้จานค่อนข้างดีหน่อยจานปลด สี่แสนห้าหมื่น นะครับก็จะได้โบนัสขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ถังห้าวนะครับแหวน แหวนถังห้าวเนี่ยใช้สอง สอง หนึ่ง สองก็ได้นะครับแหวนแรกไม่ต้องนับนะครับแหวนสองเป็นสองแหวนสามเป็นหนึ่งแหวนสี่เป็นหนึ่งครับแล้วก็เป็นแหวนป่องแชร์คิ damage นะครับ
你听得到。
ปอไซซีนะครับจะยังเล่นเป็นสอง สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับ
还不消？
ปีปีตก เอส พี นะครับหนึ่ง สอง สอง สองเหมือนเดิม
欢迎来。
มาน้ำสมุดก็เหมือนเดิมครับสอง สอง หนึ่ง หนึ่งแล้วก็เป็นมังกรขาวครับสอง หนึ่ง หนึ่ง สองนะครับหรือว่าจะเล่นเป็นสอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็ได้เล่นแหวนนี้เป็นมังกรก็ได้นะครับช่วยทำให้เราใช้ทักษะวิญญาณที่หนึ่งได้ฟรีแล้วเราได้เกรดด้วยอันนี้เนี่ยจะเอาไปเล่นแบบในกรณีที่บางคนแบบ คุมเกรดไม่เก่งไม่มีมาน้ำนะครับแนะนำให้ใช้แหวนนี้เป็นหนึ่ง เพราะว่าเราจะได้เกรดและแถมได้ใช้ทักษะวิญญาณที่หนึ่งฟรีด้วยนะครับก็ช่วยให้ถังเฉินเนี่ย สะสม stack ได้ดีขึ้นในการทำตราเอฟอาชูรารวมถึงได้เกรดในการใช้ในรอบถัดไปด้วยนะครับนี่อันนี้ถือว่าดีนะครับ อืม อันนี้ถือว่าแจ่มใช้หนึ่งได้ใช้หนึ่งได้นะครับ แต่ว่าจารย์ถนัดใช้สี่ นะครับแต่ว่าใครใช้หนึ่งได้ได้หมดเลยนะครับ ใช้ได้ดีด้วย ในกรณีที่เจอฝนตกเจอพายุหรือว่าเจอ buff เวลาที่เกจไม่พอใช้งาน สามารถเอาไปใช้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาลองตีกันที่สายค้อนละกันนะครับ โดยสายค้อนเนี่ยมันไม่มันมันสู้เสือไม่ได้นะครับ แต่ว่า มันมันมันก็ยังแบบ เอ้ย มันก็ยังเล่นได้นะครับ อาจารย์เล่นแบบ combo เดิมของจารย์เลยนะครับ ก็คือ เน้น เน้นไปที่การทำพรของป๋อให้เต็มนะครับ
不于顽抗罢了。
โดยเฉพาะการเล่นสายระยะยาวเนี่ย มัน
我便是世人恐惧的梦魇。
ข้อข้อดีข้อสบายเลยก็คือเรา เราเขาเรียกว่ามัน มันกำหนดอะไรต่ออะไรได้ง่ายครับ อันนี้จารย์จะให้
心了。
ทำพรในตรงนี้ให้เต็มให้เต็มเต็มที่สุดเร็วที่สุดก่อนนะครับ
我将赐予世间最深刻的痛苦—— 永恒之窗。
โอเค มา โห ถ้าทางจะไม่ได้ละนะครับ เต็มหมดนะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็
我将以瀚海之力
ใส่คล้ายๆเล่นกับเสือครับ แต่ว่าเสือในระยะยาวมันมันรู้อยู่แล้วนะครับ
守护大海。
ว่ามันทำ damage ได้ ได้เร็วกว่า ดังนั้นเนี่ย ตัวถังเฉินมันมันเล่นสายระยะยาวสู้แบบทำ stack ของเสือมันไม่ได้ครับ แต่ว่าเล่นระยะสั้นอย่างเช่น การ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การตีสายควบคุมครับ มันเป็นอะไรที่ ดีมากๆ อกก็เป็นส่วนสำคัญ อกใคร ดาวเยอะเนี่ยมีผลนะครับ มีผล อรอบนี้เราเกตไม่พอครับ จานชูโล่ไปเลยแล้วกันครับ ไม่ต้องรอทุกอย่างเต็มนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งปาดหนึ่งที แรงตามของที่มีกับกายแท้ของจันหนึ่งไฟลุงครับ แค่หนึ่งไฟลุงเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่ได้
圣主佑福。
ตอบโจทย์อะไรขนาดนั้น
我将赐予世间最深刻的痛苦。
อืมก็ โอ้ยเกรดไม่พอติดฝนตกอีกแล้วครับวันนี้ ถือว่าก็เป็นวันที่โชคร้ายนะครับ ถ้าใครมาเล่นวันที่ติดฝนตกเนี่ยอาจารย์บอกว่าโชคร้ายหน่อย
不。
เพราะว่ามันทำให้การเล่นเนี่ยมันมันยากครับ ไม่ต้องเบิ้ลนะลูก โอเค เบิ้ลครับ พอทำงานครับ แล้วก็กากบาทต่อ
觉悟，
นะครับ
我已做好了觉悟。
อืม แต่ยังไงก็เล่นควบคุมน่าจะดีสุด work สุดนะครับ
不于顽抗罢了。
ในจาน จานข้ามไปให้เลยนะครับ เพราะว่ามันเสียเวลาเยอะละนะครับ
这就是我的追逐。
ป้าบครับ หกครั้งครบก็เปิดใช้งาน กายแท้วิญญาณยุทธนะครับ
唯我独尊，
เชือกไปเลยครับ ทำให้เขาติดสถานะมึน
永恒之窗。
เราไม่ต้องเสริมอะไรนะ แล้วก็ตีปกติไปเลยครับ ตู้มระเบิดครับ หมื่นห้า แรงตามเนื้องานครับ แรงตามเนื้องาน ความจริงเนี่ยควรให้ตัวพวก เพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยมันจัดการไอ้ ตัวกระจิกกระจ้อยรอบๆให้หมดนะครับ อ่ะแล้วก็
做好了觉悟，
ปาดเหมือนเดิมแต่มีกายแท้เนี่ยมัน
是你贪婪所种之恶果，记忆断魔，
ข้อดีเลยก็คือมันมันเก็บเก็บเก็บไวครับ
何惧魔神？
เก็บไวมากๆ อ่าอันนี้อันนี้เนี่ยปอเราเพิ่งออกมาตีนะครับเราก็ให้ถังเฉินได้
圣母佑福，
นะ ดังนั้นดูด้วยนะครับว่าไม่ให้พรเนี่ยพรถังเฉินน่ะหมดนะครับ
炼狱深渊敬业，
นี่แล้วก็แปด
记忆断魔，何惧魔神？
แล้วก็ระเบิดครับ เบิร์นได้ระเบิดพอดี อันนี้ก็ ให้มาน้ำครับ ตีปกตินะครับ มาน้ำก็ตีหนึ่ง ให้ปอ
心了。
นะครับ อืม นี่ก็ตีปกติไปเลย เพราะจริง damage มันดีนะ แล้วก็กายแท้สามไฟลุงเนี่ยปลดล็อกความสามารถเยอะกว่านี้เยอะครับ
贪婪所种之恶果，记忆断魔，
นี่มันเป็นแบบ หนึ่งไฟลุงอ่ะ มันอาจจะได้อะไรไม่เยอะแต่ damage ที่ออกมาจำว่ามันก็ดูไม่เลวร้ายนะ
何惧魔神？
แต่อย่างที่บอกว่าถ้าติดวันฝนตกเนี่ย ถ้าใครคุม คุมเกรดไม่เก่งเนี่ย
将化为尘
แนะนำว่า
我将以瀚海之力
ควร
守护大海，瀚海潮汐。
ควรจะมีมากๆเลยนะครับ สิ่งสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า กระดูกอก
我将赐予世间最深刻的痛苦。
ควรมีกระดูกอก อย่างอย่างมากเลยนะ เวลาไม่มีกระดูกอกแล้วเนี่ยมันเล่นลำบากเล่นยากมากครับ
无敬业，
ปาดหนึ่งที
这是你贪婪所种之恶果。
นี่
我将以瀚海之力
นี่ครับ
守护大海，瀚海潮汐。
โอเค ตี ไม่เป็นไร
我将以瀚海之力
ออกมาตีครับนี่
守护大海，瀚海潮汐。
อันนี้ที่มันออกเนี่ย มันมันคือความสามารถของไอ้นั่นนะครับ ความสามารถเสริมของ
我便是世人恐惧的梦魇，永恒之窗。
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า ตัวกระดูกเฉพาะของถังห้าวนะครับ ซึ่งพลังโจมตีสูงสุดจะเป็นปอซีซีครับ <laughs> มันก็เลยทำให้ถังเฉินไม่ออก ถ้าถังเฉินออกจันว่าโอเคกว่านี้ พลังโจมตีถังเฉินควรสูงกว่านี้เยอะเลย เพราะว่าเวลาเวลาถังห้าวเรียกถังเฉินจะได้ออกนะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่เซิร์ฟนอกก็ยังใช้กันนะครับ ก็คือการตีสายที่เป็นควบคุมนะครับ เซิร์ฟนอกก็ยังเล่นด้วยถังเฉินบวกถังห้าวนะ เพราะว่า อย่างที่บอกไปมัน damage ระยะสั้นมันดีแต่วันนี้ทำไมถึงมาเจอฝนตกอีกแล้ว
不于顽抗罢了。
อาทิตย์ที่แล้วก็เจอฝนตก โอ้โห อาทิตย์นี้ก็เจอ
心了。
เหลือจะเชื่อนะชีวิต ชีวิตติดฝน
我便是世人恐惧的梦魇。
อืม ใครมันจะดวง ดวงกุดมาเจอฝนตกบ่อยๆแบบนี้บ้างครับ
不于顽抗罢了。心了。
โอเค เดี๋ยว
永恒之窗，
ขออนุญาตเสียเวลานิดนึง ในการ
唯我独尊。
ทำนี้ก่อน แต่ความจริงอ่ะเราควรทำให้
我将赐予世间最深刻的痛苦。
ถังเฉินนะได้เล่น บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้ครับ ควรแบบบ่อยแบบบ่อยที่สุดเลยอ่ะ ควรรีบควรรีบให้ถังเฉินได้เล่นครับ เพราะว่ามันต้องรีบ กากบาทนะครับ มันต้องรีบกากบาท โอเค อันนี้จารย์จะ เร่ง
不予顽抗吧！
ไปเลยนะครับ ให้ถังเฉิน เพราะว่า
我已做好了觉悟。
ควรให้เกียรติถังเฉินเยอะๆ เนื่องจากทำ stack เขาจะได้เร็วๆ ไวๆ นะครับ ต้องต้องเร่งเครื่องในการทำ
你将化为尘埃。
ชู โอเค ก็
修罗斩，
ใส่ครับ
无尽意。
มีมังกรขาวข้อดีคือ เรื่องของอันเนี้ยมันง่ายครับ อ่าเมื่อกี้ปล่อยเล่นแล้ว โอเค
又福。
เรามาเลยครับ เพราะว่าต้องรีบเปิดกายแท้ครับ เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
觉悟，
ละ นะครับ
这就是我的追逐。
ต้องแบบทำยังไงก็ได้ให้เปิดได้ไวเนี่ย การที่มีมานาเป็นข้อดี แล้วเราก็ระเบิด stack ไปเลยครับ โอเค ตอนนี้เนี่ย ระเบิดรอบแรกจากก่อนมีกายแท้เนี่ยก็คือ buff ถังห้ายังไม่ทำงานนะครับ เราต้องรีบ ป้อนเกตนะครับ ป้อนเกต ต้องรีบป้อนเกตเขา
我便是世人恐惧的梦魇，我便是世人恐惧的梦魇，永恒之窗。
นะครับ ป้อนเกต stack ขึ้นมา โอเค
追逐，
จิ้มครับ
与深渊尽业，
ป้าบ จิ้มครับ
这是你贪婪所种之恶果。
ป้าบครับ มันเก็บไวมากครับ บอกได้เลย อ่า ได้แล้วครับ รอบนี้ รอบนี้เราจะได้ ความแรงที่เยอะขึ้นนะครับ มาก
不予顽抗吧！
ๆเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
我已做好了觉悟。
แต่ว่ารอบนี้จะเหมือนจันพลาดนะ
与深渊做好了觉悟，记忆恶魔，
เหมือนจะไอ้นั่นช้าไปหน่อยครับ พอมันติดฝนตกแล้วเนี่ย
何惧魔神？
มันทำอะไรต่ออะไร แบบช้าเลยอะนะครับ ซึ่งปกติมันจะเร็วกว่านี้ และ damage มันดีกว่านี้นะ คือมันต้องเร็วครับ เพราะว่าสายควบคุมมันมันเลือดน้อยครับ เนี่ยลองดูตาม meta ที่เขาจะเล่นกันได้ปะ จะมีถังห้าถังเฉินนะครับก็เป็นทีม line up คล้ายๆเดิมอาจจะปรับนารุนารีมาเล่นนะครับ นี่ damage ก็ถือว่าดีนะ แต่ว่าจังหวะเมื่อกี้จันว่าปกติจันทำขึ้นหลักหลักหลักแสนนะครับ ซึ่งติดติดเรื่องของ จังหวะเมื่อกี้นะครับ เราเราวนเราวนช้าไปนิดนึง เมื่อกี้ควรให้ถังเฉินรีบออกนะครับ รีบออกรีบเข้าให้ไวที่สุด เพราะว่าสายควบคุมเลือดมันน้อยและถังเฉินเนี่ยควรที่จะ สะสมตราให้ครบแล้วรีบเปิดกายแท้ได้ stack ต่างๆมาแล้วรีบแบบยัด damage ให้เร็วที่สุด นั่นคือข้อดีครับถังเฉิน damage output ออกมาเร็วแรงมากๆ ในระยะเวลาที่สั้นๆนะครับ ก็เราไปปรับทีมใช้กันดูนะครับ ไม่มีตัวไหนอะไรยังไงเนี่ยจานเองเนี่ยติดวันฝนตกแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเรื่องของกระดูกอกของจานเนี่ยมันไม่มีมันก็เลยต้องประคองเกตหน่อยไม่งั้นเนี่ยมันจะเกตมันจะไม่พอเพราะมันจะกระตุ้นได้แค่สองครั้งเองก็คือ turn แรกกับ turn ที่สองทำให้มาน้ำต้องคอยแบบกระตุ้นเกตให้เราต้องวน turn ดีๆให้มีพอให้ครบมันก็เลยติดปัญหาในเรื่องของฝนตกครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่กางร่มนะครับเหมือนที่เขาบอกว่าฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครั้ง พามพาม
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงบ้างครับสำหรับกายแท้พยัญยุทธถังเฉินนะครับก็เป็นหนึ่งในตัวที่เอามาตีกระดูกได้ดีนะ damage output ระยะสั้นออกมาเนี่ยเร็วแรงมากๆเป็นตัวที่เซิร์ฟนอกก็ยังมั่นใจในการเล่นตีสายควบคุมอยู่นะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยก็เป็นพวกหกปีไม่ก็ปูกระบี่นะครับที่คนจะใช้กันนะอันนี้อาจารย์เองก็ยังไม่ได้ปลดล็อกเยอะเลยนะครับเนี่ยถ้าปลดล็อกเยอะขึ้นเนี่ยมันก็ทำ damage ได้ดีขึ้นกว่านี้เยอะครับจะมีแค่หนึ่งไฟลุงเท่านั้นเองใครเปิดได้ สามสี่ ไฟลุงเนี่ยก็ลองมาจัดจัดกันได้นะครับของจารย์เนี่ยเก็บ stack ได้สูงสุด สิบสอง ระดับเลยนะครับของคนอื่นเนี่ยอาจจะเก็บได้สูงสุด สิบสี่ ชั้นแล้วค่อยไป ไประเบิดทีเดียวนัดสุดท้ายเนี่ย damage พุ่งเลยครับ เหมือนที่จารย์ระเบิดเหตุผลที่จารย์รีบระเบิดไปเลยเนี่ยเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเกจจานไม่มีแล้วเห็นปะในจังหวะที่จานเล่นสายควบคุมอ่ะตอนนั้นเกจจานไม่มีแล้วจานเล่นช้าไปนิดนึงด้วยมันเลยหลุดนะครับเกจไม่มีเพราะว่าอะไรเพราะฝนตกครับฝนตกไม่มีอกมันก็เลยทำให้เกจเนี่ยในช่วงที่เปิดกายแท้ไปแล้วแล้วทำการบันทึก damage ต่อเนื่องเนี่ยมันไม่พอจานก็เลยต้องตัดสินใจระเบิดไปเลยนะครับระเบิด stack ไปเลย นะครับก็มาเก็บกันได้นะกายแท้ของถังเฉินเนี่ยโอ้โหอยู่นานๆนะครับ อืมนะครับแล้วก็ ในระหว่างที่เราใช้กายแท้ เวลาเราใช้อสูรสับเนี่ยมันมันขยายได้ว่ากายแท้ได้ตลอดอย่างที่บอกมันอยู่กับเราได้นานๆนะครับ ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus กันไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มีฟันหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้เป็นความบันเทิงให้กับทุกคนได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย